ครับสวัสดีที่เราช่อง Aceto Channel นะครับ
データのするに
วันนี้ผมพบเกม
でも
Konosuba Fantasy Days นะครับ ก็ขอพูดถึงตัวละครในเดือนนี้บ้างนะครับว่า ตัวละครในเดือนนี้ มีตู้ไหนควรเปิดควรข้ามบ้างนะครับ ก็ เป็น patch เรียกว่าเป็น patch ของประจำเดือนนี้เป็นจบซีซั่นแรกนะครับ ไม่ใช่ว่าซีซั่นแรกมาจะขึ้นซีซั่น2แล้ว เรามาดูกันว่าตัวละครที่จะจบซีซั่นแรกนะครับ ที่จะเข้าตู้ตัวละครนะครับ patch ล่าสุดนี้ patch เดือนนี้นะครับ ก่อนที่จะเป็นขึ้นตู้ใหม่นั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาดูกันเลยว่า เดือนนี้เราข้ามอะไรไปบ้างครับ เริ่มต้น น้องนี้ครับ
冬の寒さや激しい吹雪でも
น้อง เซริ
この心の信仰の火を絶やすことはできませんよ。
น้องเซริตัวนี้บอกว่าเป็นตัวละครที่อยู่ในตู้ถาวร ไม่ต้องไปเปิดก็ได้ เพราะ แต่ว่าตัวนี้เคยติด meta arena มาแล้ว 3 4 5 patch ถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวนี้จะเก่งในด้าน buff ธาตุนะครับ buff ธาตุสายฟ้า ให้กับเพื่อนร่วมทีม 42 วินาทีนะครับ แล้วก็มี heal นะครับเป็นหลัก น้องตัวนี้เห็นหลักๆเอาไว้ใช้งานอะไรบ้างถึงจะดีนะครับ ก็1เอามาใช้งานกับ ตัวละครที่ใกล้จะมานี้ในซีซั่นหน้านี้นะครับ อาจจะเป็นตัวละครโคโรโบเร็วกันนะครับ เช่น ไม่มีนะในนี้
こんなにのんびりしてていいのかしら。
มิ
いや、
คาสะนะครับ
今は仕方ないか。
เร็วกันสีดาว มันจะเป็นตัวละครที่ติด meta บ่อยครั้งใน arena ทำให้น้องตัวนี้มีประโยชน์กับ เดล โคโรโบรอบหน้ามาก แต่ใครเพชรไม่พอก็ สามารถ ข้ามไปได้ครับ ข้ามไปได้เลย เพราะบางทีอาจจะทำให้เพชรคุณไม่เหลือ รอดก็ได้นะฮะ ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เหมาะเอาไว้เล่นกับ
雪原で倒れているもの
buff ท่าสายฟ้าแรงๆนะครับ เป็นตัว arena รอบหนึ่ง
チャンスよ。
ที่ดีด้วยตัวนี้อ่ะตัวต่อมา จะเป็นน้อง ตัว support เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะไม่ค่อยใช้งานกันบ่อยครั้งนะครับ ก็ น้อง นี่ครับนี่ผมเคยมี นี่ ตอนนี้จะไม่ค่อยใช้ได้ค่อยช้างใน
ミスが出て。
อารีนาแต่
はい。
เปิดในตู้ถาวรได้ครับเป็นตัวละครไม่ limit ด้วยตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครเหมือนเป็นตัวเพิ่มเกรดไม่ตายกับเพิ่ม sup แล้วมี damage 2 skill นะครับที่จะแรงตามเลือดตัวเองก็มี skill heal ตัวเองก็เหมาะเอาไว้เล่น PVE ขำๆได้เช่นกันตัวนี้ ไม่พูดเยอะนะครับเพราะตัวนี้ไม่ค่อยมีใครนิยมจะใช้งานแต่ ถามว่ามีแน่นอนหรือเปล่าในด่านมังกรครับด่านมังกรที่ เป็นตามท่านะครับมันอาจจะใช้งานได้เพราะ ด่านมังกรต้องใช้ตัว support ในการเอามาเล่นด้วยนะครับ ส่วนตัวต่อมานะครับเป็นตัวตู้ limit ที่ สามารถมองข้ามไปได้อยู่แต่ใครที่อยาก มีตัวแรงๆมาเล่นนะครับเช่นตัวแรกที่จะแนะนำคือ เอริกะธาตุ
このチョコかわいくエリカちゃん
ดินนะครับช็อกโกแลตนะครับ
かわいい。
ธาตุดินตัวนี้จะเอาไปเล่นกับตัวไหนถึงดีสุดนะครับที่เห็นมานะ โคโรโบเหมือนเดิมนะครับ มันจะเป็นตัวละครโคโรโบตัวหนึ่งชื่อว่าเอสเดเตอร์ ธาตุดินตัวนั้นมันจะเป็นตัวที่สามารถเอาไปเล่น combo กับ ทีมธาตุดินได้ดีกับเอริกะ ตัวนี้ใครเพชรไม่พอก็ สามารถข้ามกันไปได้อยู่นะครับเพราะเอริกะตัวนี้มันอยู่ในตู้เทศกาล rerun แล้วมัน ไม่ต้องไป ลุ้นเปิดหาน้องก่อนก็ได้นะครับสำหรับเพชรใครไม่พอ
正解。
ในเซิร์ฟกบอลนะ
かわいいエリカちゃんが正解。
ก็ตัวนี้มีเพิ่มความเร็วนะครับแล้วก็มี damage ที่แรงพอสมควรเลยตัวนี้เหมาะเอาไปเล่นกับ combo build ธาตุดินดีๆเพราะมันมี skill buff ธาตุนะครับ ส่วนตัวต่อมาจะเป็นตัวที่เอาไปเล่นแถวหลังสุดนะครับไม่ได้เอาไปใช้งานบ่อยครั้ง นั่นก็คือโกเมโกะ ไหนวะ นี่ โกเมโกะ
チョコが
วาเลนไทน์ตัวนี้จะไม่ค่อยเอาไปใช้งานใน เชิงเล่น กันเยอะสุดเพราะแต่เขาหลักใช้งานกับการใช้เป็นที่ passive นะครับ passive ของน้องคือจะ buff ธาตุมืด ให้ในทีมนะครับ 6% ก็คือจะ buff ธาตุมืด 6% เลยมันทำให้น้องเป็นตัวที่เอาไปแถวหลังสุดเพราะได้เอาไป buff แล้วหลังๆก็จะใช้ตัวเป็น damage ได้เหมือนกันถ้าไม่มีใครตายนะ ถ้ามีใครตายเดี๋ยวก็ใช้น้อง นั่นเป็น damage รองได้เหมือนกันนะ ก็จะเป็นเหมือนเอาไว้
チョコは
แค่เอามาเป็น passive ที่ดีๆนั่นเองนะครับตัวน้องคนนี้ ส่วนตู้ต่อมาจะเป็นตู้พักผ่อนนะครับเป็นตู้คาสิโนที่ข้ามไปได้เลยนะครับเป็นตัว
私と勝負するつもり？
ของ เมลิซ่านะครับเมลิซ่าตรงนี้จะเป็นตัวละครที่ข้ามไปได้นะครับแต่ถ้าคุณอยากได้ buff กายภาพ buff ธาตุน้ำ อยู่ด้วยกันสามารถเอาน้องเปิดไปหาน้องในตู้ถาวรได้ถ้าได้ตู้ถาวรมาก็จะเอาไปเล่นได้เหมือนกัน หลักตัวนี้จะเป็นอยู่ในตู้ถาวรนะครับ ไม่ค่อย limit ก็ข้ามไปได้เหมือนกันมีแค่นี้แล้วก็จะมี วาเนียนน้ำ ด้วยตัวหนึ่งที่อยู่ในตู้ เมลิซ่าแต่ตัวนี้ข้ามไปได้ แล้วหลักก็น่าเปิดมีตู้เดียวครับถ้าจะเปิดจริงจังนะในตู้ เดือนนี้ก็จะเป็น
エリカちゃんが
เอริกาจัง
可愛いチョコを作る。
วาเลนไทน์นะครับเป็นตัวที่สามารถเอาไป buff ธาตุดินในอนาคตอาจได้ใช้ใน arena บ่อยครั้งเพราะมันเป็นตัวกายภาพธาตุดินนะครับมันจะมีโคโรโบเร็วกันมาคุณอาจจะใช้เอริกากับ ตัวที่จะมาในอนาคตได้เยอะด้วยนะครับแล้วก็จะมี โคมิโกะ กึ่ง 50-50 เพราะเป็นตัว buff เป็นตัว buff แค่แถวหลัง buff แค่เอาไว้อยู่หลังสุดเพื่อจะได้เอา passive ของน้องมาใช้งานเฉยๆ อันนี้ 50-50 นะครับก็คือมีแค่ตัวเอริกาตัวเดียวหรือตอนนี้มีตู้ของน้อง ชี่สายฟ้ามาชี่ชุดหิมะมาก็เปิดได้เช่นกันนะครับไหนวะ แบบแม่ ตัวนี้ก็เปิดหาได้เหมือนกันนะครับก็เอาไว้รอตัวเร็วกันดีๆ ที่น้องมิสกาสะมาก็เอาตัวนี้ไปเล่นได้เพราะน้องสามารถ buff ให้มิคาสะตีแรงได้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้กับตู้ที่น่าเปิดก็จะมีประมาณนี้ครับกับ ของเซิร์ฟ ที่ Global กำลังจะมี patch เร็วๆนี้นะ ก็รอรู้นะครับว่า patch หน้าจะเป็นโคโลโบหรือจะเป็นเหมือนตู้พักอะไรแบบเรียงตาม patch ก็หลักๆมันจะมีเหลือโลลิซ่าที่จะมาต้อนรับใน ครบรอบ2ปีหลังๆครบรอบ2ปีเสร็จ มันจะเหลือช่วงฮาโลวีนที่ยังไม่เข้าในซีซั่นนี้แต่น่าจะข้ามไปนะครับ ก็วันนี้ก็ เจอกันครับกับ คลิป แบบหน้าเดี๋ยวจะมาทำอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวกัน แล้วกันนะไว้เจอกันนะทุกคนบ๊ายบายครับผม